2-3 เดือนนี่แหละครับ กำลังแตกรากแตกยอด
ไอ้ทุเรียนต้นนี้พันธุ์หยังล่ะครับ
ไอ้ภูเขาไฟครับ
ภูเขาไฟ
ครับ หมอนทอง
หมอนทองได้จัก มื้อก็ครับได้จักเดือน
ประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยครับ
แตกยอดแตกหยังแล้วเนาะครับเนาะ
คือว่ารอดอยู่หรอก
ครับผม
สู่เขาแหละเพี้ยนไปค่อยๆเพี้ยนไปเรื่อย
ครับพาเขาไปชมสวนนะครับ
โอ้เร่ง ครับ ตากล้องไว้จริง <laughs> นี่ แถบนี้มันจะเป็นไอ้
ต้นหยังครับนี่
มะม่วงไอ้อะไรครับไอ้ มัน นั่นหมกใหม่คือ <laughs> นี่ข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยเขาเอิ้นเลียงผมก็บ่ฮู้กัน
เคียวเสวย
ประมาณนี้แหละครับ
อยู่นี่ปลูก หยังแหน่ครับ
ปลูกไปผลไม้ร่วมครับ มี
มี
เงาะมังคุด ทุเรียน มะม่วงไอ้เอามีแต่ของแท้ครับก็ไป ไอ้ยังอีกกับผักสวนครัว
เริ่มแตกยอดแล้วเนาะครับเนาะ
โอ้ถือว่าไอ้ผ่านแล้วก็มันแตกยอดหมด โอ้แตกนี่ก็แตกละ
ครับผม
นี่มาผัก สวนครัวก็เลี้ยงปลาไว้นำครับเลี้ยงปลาดุกรัสเซียกับปลาดุก เลี้ยงกบเลี้ยงหมูไป เอาพริกทุกท่านนี่ท่านนี่ ทั้งแตกหน่วย <laughs> เอาพริกใจแตก ต้นทำศอกนี่ มีเป็นพ่วงครับ เจ้ามาเก็บเอาครับ
มีแต่พืชเศรษฐกิจเนาะครับเนาะ
นี่เจือ ไปตูลงไปหันครับ นี่เขาเอื้อนนี่บางนี้ สีหน่วยสีเรียงไงเขาเอื้อน ไอ้
มะปรางบ่ครับ
ยังก็ <laughs> บ่แม่นครับ มะยมชีส
โอ้มะยงชิด อันนี้พันธุ์หยังครับนี่
พัน นี่ตกพันหยังเนาะ จำบ่ได้แล้วครับมันจะ <laughs> เพราะว่าลงเลย
แต่ว่ากำลังติดงามเลยนี่
มีหลายยี่ห้อ นี่มะงอมันดีแถบนี่ครับต้นมะงอ ผมตัดออกไปครึ่งหนึ่งเพราะว่ามันต้นสูงโพดแล้วมันก็แตกเองมันแตกขึ้นมา
วางระบบน้ำไว้อย่างดี
อยู่แล้ววันนี้ก็จะเป็น กล้วยเอาแตของแท้เขาลง กล้วย แป้งหนึ่ง20 กว่าหวีนะครับ กล้วยไข่กล้วยหอมกล้วย น้ำว้านี่ ผักอีตู ผักตูคอเลย แต่ไข่ ปลูก เอาหลากวันนี้คือหลากเอาหนาดิน
สวนผสมเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ เอาเผาน้ำหอมเอาเผาเอาผ้าพันเตี้ยนะแซงละ30หน่วย
ครับ
แซงละ30หน่วย ต้นหนึ่งที่มี3แซงประมาณใน90หน่วยยังบ่ได้อีหลีก็ตีไป70หน่วยซะต้นหนึ่ง นี่ก็ลงในปลา
ครับผม
ที่ลงปลาผสมอยู่บ่นี่ ไอ้ทั้งใต้มันรัสเซียแยกออกเพราะว่ามันดีกินกัน
แม่นครับ
ครับ
มีพืชอิหยังอีกแน่ครับ
มี หลาย
มะพร้าวน้ำหอมบ่ครับ
ครับมันติเลี่ยงตามสา นี่